ผมอยากฟังบนดวงจันทร์
ได้ โอเค พี่ๆครับบนดวงจันทร์ ไปห้องไงเขาฟังเนี่ยเนาะไป
ผลงานเพลงนี้โบกไม้โบกมือไปได้นะฮะผลงานเพลงฟังสบายๆแฟนผมร้องเอง
โห
โปรโมทเต็มที่ ที่ห้องไหนยัง เอาแล้วเอาแล้ว บนท้องฟ้า คืนที่มีแสงดาว
คืนที่มีแสงดาวพางผ่านอยู่บนดวงจันทร์มีหรือเปล่าอยู่บนดวงดาวดวงไหน คนจนใจนี่ละสอหาแทบขาดใจ แต่ทำไมยังค้นไม่เจอหรือเป็นแค่ฝัน ไป เอ้า คุณนุกธนดลไปไหนเนี่ย อาโจ มีเรื่องให้ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาเลย โอเค ขอบคุณค่ะ แล้วอันนี้สองอันเลยเหรอ ใครล่ะ <laughs> โอ้
ให้ดอกทานตะวันไปแล้ว
อ่ะ
ยังอยากจะให้อ่านอันนี้ให้พี่ๆเขาฟังด้วย
อ้าวเอาฝากซื้อก่อน โอเค ดอกทานตะวันเปรียบเสมือนความรักที่มั่นคง ที่ไม่เคยมองผู้ใดนอกจากดวงอาทิตย์ แม้ว่าปายจะยังไม่ตอบรับความรักของนุก แต่สักวันนุกจะเอาชนะใจของปายให้ได้ คำสุดท้ายอ่านเองไหม คำสุดท้ายอ่านเองไหม
รักนะไปไปโอริโอ รักนะไปไปโอริโอ
ขอบคุณครับ
เต็มใจที่จะมาให้นะฮะ
โอ้ขอบคุณครับ
ผลงาน